สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับ MINI App ตัวใหม่ ที่จะมาใช้แทนกับแอป Mini Connected ก่อนหน้านี้นะฮะแล้วผมจะพาไปดูว่าวิธีการเชื่อมต่อระหว่างแอปพลิเคชันกับรถมินิเนี่ยเป็นยังไง และฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกัน ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับตัวรถมินินะครับ เราก็ต้องโหลดแอปมาก่อนนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนี่ยได้ทั้งระบบ Android และระบบ iOS เลยนะครับ ก็ในระบบ Android เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store แล้วก็ในระบบ iOS เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store ครับ
สำหรับคนที่เข้าแอปมาแล้วนะครับ เราก็สามารถกดที่ปุ่ม next ด้านล่างได้เลยครับ กด continue จะเจอหน้า Mini ไอ ดี Login สำหรับผู้ที่มี Mini ไอ ดี เดิมสามารถล็อกอินเข้าใช้งานได้เลย สำหรับท่านใดไม่มี Mini ไอ ดี กดปุ่ม Register ครับ กรอกข้อมูลส่วนตัวของท่านให้ครบ หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จแล้ว ให้ท่านกลับไปยืนยันตัวตนผ่านอีเมลของท่าน จากนั้นให้ล็อกอินอีเมลที่ท่านสมัคร แล้วกำหนด PIN เพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน ต่อมาแอปจะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลในมือถือของท่าน ให้กด Continue ให้ติ๊กยอมรับเงื่อนไขการใช้งานทั้งหมด แล้วกดปุ่ม Agree
ครับพอเข้าถึงหน้านี้แล้วนะครับ เราก็สามารถ add vehicle ได้เลย กดที่ add vehicle ตรงนี้ฮะ เราเอาเลข วิน number สิบสาม หลักนะครับ จากตัวรถมากรอกใส่ข้อมูลตรงนี้ได้เลยครับ
สำหรับมินิทุกรุ่นนะครับ เลขตัวถังจะอยู่ฝั่งประตูทางด้านซ้าย ยกเว้นคันที่แมนนะครับ จะอยู่ทางประตูด้านขวา
พอเรากรอก วิน number สิบสาม หลักเสร็จแล้วนะครับ เราก็มารอโค้ดที่จะส่งไปที่ตัวรถนะครับ แล้วก็เอามากรอกที่ช่องตรงนี้ได้เลย วิธีการเข้าดูวินในตัวรถนะครับ ที่ส่งมาจากตัวแอปพลิเคชัน ก็เข้าไปที่ตัวมุมซ้ายบนที่มีชื่อว่า Mini Connected นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ Mini Message แล้วก็นี่ครับเราเจอข้อความที่ส่งมานะครับนะครับ แล้วก็เอาตัวเลขมากรอกที่แอปพลิเคชันได้เลย เพียงเท่านี้ตัวรถของเราก็สามารถสั่งงานผ่านแอป Mini ที่เรา Connect ไว้ได้ครับ